วันเฉลิมฉลองในหลวงของราชกบกสิปีลองดูดีๆครับในหลวงเสด็จมางานลองดูนะในหลวงเสด็จมางานในการเกิดมาส่งร่วมงานในพระบิฉลองสิริราชสมบัติในหลวงเดินลากพระบาทนะในหลวงเดินลากพระบาทนะในขณะที่เดินลากพระบาทลองดูดีๆครับไม่มีแรงแล้วแม่ต้องเสียพี่สาวไปปู่ไปโลกหัวใจ ลองดูสิครับอบันไดขั้นที่หกอะไรเกิดขึ้นนีนห่หลวงล้มมาเหนื่อยพื่พวกเรามานั่งชีวิตนะแล้ววันหนึ่งในหลวงต้องมาล้มแบบเนี้ยแล้วเราบอกเรารักในหลวงเรารักในหลวงแล้วเราก็ปล่อยให้คนมาจาบช่วงด่าในหลวงเหรอเราเป็นทหารในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วปล่อยให้คนมาจาบช่วงพระองค์เหรอแล้วเราบอกเรารักในหลวงนะ สมเด็จพระเทพท่านได้ตัดในว่าในหลวงตัดเลยว่าพระองค์จะมีอายุถึงร้อยยี่สิบปีนั่นหมายถึงในหลวงจะทํางานในคนไทยอีกสามสิบสี่ปีจะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชนานที่สุดในโลกแต่สิ่งที่พระองค์ได้รับจากเรานี่หลวงต้องมานั่งรถเข็นอย่างนี้เลยเราปล่อยในหลวงมานั่งรถเข็นอย่างนี้เลยแล้วเราบอกเรารักในหลวงองค์สมมาสมัยเจ้าท่านตัดสอนผมว่า แม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเกรงใจพระบาทสมเด็จพระจุโอยวใครที่ไปจาบช่วงรงใครไปกล่าว,วล้ายในหลวงตำหนักหน้านารกสถานเดียวน่าสงสารสมเพชคนเหล่านั้นเหลือเกินไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินตำ่ำเพราะเงินทำให้คนยัดปากคนเหล่านั้นมาพูดจาบช่วงดาง่าพระองค์ลองดูนะ ทุกครั้งที่เราเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระอยู่หัวเราจะสัมผัสได้ถึงความบริสุทธิ์ของพระองค์เราไปกราบเกจิอาจารย์เราน้ําตาไหลเลยเพราะเราสัมผัสความบริสุทธิ์ของเกจิอาจารย์ได้ในหลวงเราก็เช่นเดียวกันพระองค์เปรียบเสมือนสมุติเทพลงมาสอนคนไทยเราเรามีจิตที่บริสุทธิ์เราจะสัมผัสพระองค์ได้แล้วลองดูสิแม้แต่จะยกกระหัตยังยกไม่ขึ้นเลย ในหลวงเราอ่ะไม่มีแรงจะยกปราดแล้วแต่พอเห็นคนอดไม่ได้ที่จะยกมือยังสั่นเลยมือยังสัน่นแต่เห็นไหมว่านั่นแหละพระองค์ถึงมือสัน่นแต่พระองค์ก็ยกพระรวกการที่ยกปราดขึ้นทำให้คนไทยมีกำลังใจในหลวงท่านทำ